มื้อนี้ข้อยสิพาหมู่เจ้าไปย่างเล่นคาเฟ่ใกล้ใกล้ หยุดยาวสามมื้อจักสิไปไสแหน่ แพลนเที่ยวเต็มหัวเงินติดตัวมีอยู่สามร้อย <laughs> ฮ่าฮ่า มานำกันสองคนนี่แหละ สามกับหมา ก็คือเก่านั่นล่ะบ่ได้ชวนไผ ข้อยก็อยากอยู่กับผัวข้อยสองคนเนาะ หมู่พวกพี่วินัยเพิ่นก็ชวนไปตกปลาอยู่เดะ แต่ข้อยบ่อยากไปปานใด ก็เลยพากันมาย่างคาเฟ่นี่ล่ะ คาเฟ่นี่ตอบโจทย์คนงบน้อยคือข้อยอยู่เดะ อาหารบ่แพง เครื่องดื่มบ่แพง เบียร์ก็บ่แพงนำ ราคาก็ส่ำร้านค้าทั่วไปนั่นล่ะ แถมบรรยากาศดีอีกต่างหาก ที่แน่ๆ พาลูกชายสี่ขาเข้ามาได้นำ ข้อยมักหม้องนี้ล่ะ เพิ่นอนุญาต แต่ต้องดูแลดีดีเพราะว่าเจ้าถิ่นแถวนี้น่ะหลายคัก แล้วก็เพิ่นก็บ่ให้ถือเครื่องดื่มข้างนอกเข้ามานำเดะ คาเฟ่นี้ชื่อว่าบ่อตกปลาผู้ใหญ่ตอง ตั้งอยู่หลังแฟลตโครงการสี่ เปิดให้บริการเสาร์อาทิตย์ เป็นบ่อตกปลานี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดสไตล์แบบคาเฟ่ ผู้ใดอยากตกปลาหรือว่ามาถ่ายรูปนั่งจิบเบียร์ก็มาได้เด้อ แต่ว่าผู้เคยพากิ๊กมาอย่าพาเมียมาเดะ มันสิจ่าว ค่าเบ็ดก็บ่แพง ร้อยเดียว ถือเบ็ดเข้ามาจ่ายคันละหนึ่งร้อยบาท สั่งปลาออกฟรีได้นำอีกโลครึ่ง เอาไปจี่อยู่บ้าน หรือว่าเจ้าสิไปจี่อยู่ไสก็แล้วแต่เจ้า เพิ่นบ่ได้จ้างข้อยรีวิวเดะ ข้อยรีวิวเอง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า บรรยากาศมันดีเนาะ ข้อยก็อยากให้หมู่เจ้ามา ลมเย็นเย็น เป็นตาเอาสาดมาปูนอนคือหยังนี่ หยุดยาวรอบหน้าข้อยสิมาตกปลาอยู่ วันหยุดยาวบางคนเพิ่นก็กลับต่างจังหวัด ข้อยก็อยากกลับอยู่เดะ ข้อยบ่มีเงินเติมน้ำมัน พู้นล่ะ ข้อยรอกลับปีใหม่พู้น บ้านข้อยก็ไกลเนาะ อยู่อุบลพู้นน่ะ ไกลคัก ข้อยคร้านนั่งรถนำ หาเลาะเล่นแถวนี้ล่ะ เดี๋ยวมันก็ค่ำ เวลามันผ่านไปเร็วคือหยังนี่ หยุดยาวสามมื้อบ่ได้ฮอดเฮ็ดหยังอยู่ นอนก็ทันอิ่ม เบิดล่ะ วันหยุดก็ดาย